สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องช้างได้รับประทานนะคะ ได้จัดให้น้องช้างรับประทานนะคะ ก็เป็น ในมื้อนี้นะคะ เป็นมื้อวันเพ็ญนะคะ วันเพ็ญ วันเพ็ญนะคะ เป็นมื้อสากนะคะ เป็นมื้อวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ก็ได้มีคุณพ่อ FC เนาะค่ะ เป็น คุณพ่อลูก้านะคะนำ ผลไม้นะคะ มามอบให้น้องช้างรับประทานนะคะ ป้าเปิ้ลนะคะป้าเปิ้ล โอ้รับประทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ โอ้ดูแม่มาลัยนะ ดูแม่มาลัยดูน้องน้ำฝนนะคะ น้องน้ำฝนสาวจ้วงเอา <laughs> เอาเลยลูกเอาเลือกอะไรยังก็เอาเลยเลยล่ะ เอาเลยเอาเลยเด้อล่ะเด้อ กินนะคะ ขอ ให้คุณพ่อนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กล้วย40หวี ผลไม้ แตงโม30ลูกนะคะ มันแก้ว10ถุง มาให้น้องช้างรับประทานนะคะ อ้าว สิเหลือบอพี่น้อง สิเคยเหลือแต่พี่น้อง ดูน้องน้ำฝนนะคะ น้องน้ำฝนเลือกแตงโม โอ้อร่อยมากเลยลูก อร่อยอร่อย อร่อยเลย ทานอย่างอร่อยอร่อยนะลูกนะ อายุมั่นขวัญยืนนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูก คุณพ่อลูก้าก็เช่นเดียวกันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้เจริญด้วยหน้าที่การงานและกิจการนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่มีเมตตาต่อน้องนะคะ น้องช้าง แม่มาลัยทองป้าเปิ้ลแม่มาลัยทองน้องน้ำฝน แล้วก็ น้องสงกรานต์นะคะ ได้นำผลไม้หวานๆนะคะ ผลไม้หวานๆมาให้รับประทานนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ น้องช้าง โอ้โห ก็มาดูทางนี้นะคะพ่อพลายเรา โน่นพ่อพลายก็จ้วงทางโน้นนะคะ นี่นะคะเอาเลยน้องน้ำฝน น้องน้ำฝนแม่มาลัยทองป้าเปิ้ล ดูป้าเปิ้ลนะคะป้าเปิ้ลเขี่ยไปไว้ใต้คางเลยนะคะ ดูป้าเปิ้ลเขี่ยไปไว้ใต้คางเลยนะคะโอ้ยป้าเปิ้ล ตัวใหญ่แล้วเราตัวใหญ่แล้วให้หลานเลย ให้หลานเลยให้หลานเลย เนาะ รับประทานร่วมกันนะคะ เอาคุณตาไปทางแม่มาลัยบ้าง เป็นผลไม้หวานๆนะคะ ผลไม้หวานๆกล้วยหวานๆมันแก้วกรอบๆนะคะ สับปะรดเอ้ย เดี๋ยวก่อน แตงโมหวานๆนะคะ